หมอเสรีนะครับวันนี้จะมาพูดเรื่องของ เอ่อตุ่ม ตุ่มหนองที่ ปากช่องคลอดนะฮะ ที่เรียกว่าแคมใหญ่นะฮะ คือคนไข้รายหนึ่งเนี่ยอายุสี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองปีนะฮะ ก็มาด้วยเรื่องบอกว่าเนี่ยเป็นหลายครั้งแล้ว เคยมาตรวจกับคุณหมอผู้หญิงเขาก็ให้ยา ยาฆ่าเชื้อไป เราก็ งงเพราะว่า เราฟังตอนแรกเขาพูดว่าเป็นตุ่มขึ้นมา แล้วก็บางทีก็แตกอะไรเงี้ยเราก็นึกว่าเป็นเริมนะเริมจะเป็นตุ่มใสๆแตกแล้วก็เป็นแผลตื้นๆนะฮะ แต่เขาก็บอกว่ามันมันไม่น่าใช่แต่ว่าเขาก็เป็นมาสองสามครั้งแล้ว ก็อยากจะมาตรวจดูหน่อย นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ จริงๆอยากจะตรวจปากมดลูกด้วยมะเร็งปากมดลูกด้วยนะครับ ตอนนี้พอพอคือไม่เคยมีลูกคนนี้ไม่มีลูกแล้วก็ไม่ได้คุมกำเนิดแล้วก็อายุเขาเกินละ ประมาณสี่สิบสอง สี่สิบสามเนี่ยไข่ไม่ค่อยดีละมีเหมือนกันที่ท้องแต่ว่า น้อยนะเกินสี่สิบปีนี่โอกาสตั้งครรภ์ก็น้อย ตอนนี้พอเราตรวจดูปรากฏว่า ก็มี ตุ่มหนองนะเราเรียกว่าพัสตูนะถ้าเกิดเป็นเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ยก็คือเป็นเป็นตุ่มหนองนะคล้ายๆคล้ายๆสิวเป็นหนองอะไรเงี้ย แต่มันยังไม่สุก นะขึ้นมาแค่จุดเดียวเองขนาดประมาณสัก ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า เซนนะที่แคมนอกนะ ก็ วิธีการรักษาแบบนี้เราก็เราก็ให้ยาฆ่าเชื้อธรรมดา ส่วนใหญ่ไม่ต้องเขาก็บอกว่าต้องไปเพาะเชื้อไหมไม่ต้องไปเพาะนะครับส่วนใหญ่เชื้อ ที่ที่จากผิวหนังจะเป็น Staph aureus นะฮะส่วนใหญ่ เราให้พวก พวกกลุ่มยาอะม็อกซิซิลินหรือว่าไดคลอกซานะฮะแต่จริงๆเราให้ไดคลอกซาเป็นส่วนใหญ่ คนนี้ก็ให้ยาแค่ไดคลอกซาก็พอ นะฮะกิน เราให้ไปเจ็ดวันแต่เขาอยากจะกินสัก ไม่กี่วันถ้าหายก็ไม่เป็นไรนะการให้ยาฆ่าเชื้อเนี่ยบางทีพวกตุ่มหนองเนี่ยมันก็จะเป็นไปสองทางคือ คือทางหนึ่งก็คือยุบไปเลยอีกทางหนึ่งก็กลายเป็นหนองสุกอะ สุกก็ ก็บอกคนไข้บอกว่าถ้าเกิดว่าสุกหนึ่งก็ถ้าบีบได้ก็บีบเองนะอันที่สองก็คือไปซื้อไอ้เข็ม ฉีดยามาสะกิดแล้วก็ค่อยๆ ใช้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 นิ้ว นะดันรอบๆมันก็จะมีหนองออกมานะกินยาฆ่าเชื้อมันก็ยุบไปเอง ถ้ามันแตก เราจะทำยังไงถ้าแตกก็ต้องใช้ตัวพวกสำลี สำลีเรามาจับแผลบางๆเป็นแบนๆเป็นกอเอี๊ยะ แล้วก็ใส่น้ำ น้ำเกลือล้างแผลแล้วก็บีบให้มันหมาดแล้วก็แปะบริเวณนั้น แล้วก็ใส่โกเต็กปิดไว้พอ พอมันแห้งเราก็เปลี่ยนนะฮะประมาณวันหนึ่งถ้าเกิดแผลสะอาดมันก็จะติดกลับมาแต่ถ้าเกิดว่ามันรั่วเฉพาะเป็นรูใช่ไหมใช้เข็มเจาะเป็นรูเราก็ไม่ต้องไปทำแบบนั้นก็ได้ นะเราใช้เบตาดีนทารอบๆที่แผลก็ก็ก็พอ ตอนนี้ก็คือคนไข้ก็จะบอกว่าเอ๊ะ เขาเนี่ยเวลากินยาฆ่าเชื้อเนี่ยก็จะมี เชื้อราเกิดขึ้นนี่มันก็เป็นเรื่องที่เราก็ควรจะเรียนรู้ไว้เพราะว่า ยาฆ่าเชื้อมันก็จะทำให้เกิดการ ฆ่าเชื้อที่เป็นประโยชน์ในช่องคลอดด้วย นะฮะ ตอนนี้ว่าในบางคนเนี่ยภูมิต้านทานเราต่ำใช่ไหมพอฆ่าเชื้อไปปั๊บ สักพักก็ต้องเกิดเชื้อรา เพราะไม่มีตัวที่ไปทำลายเชื้อรานะฮะ ในช่องคลอดเนี่ย แบคทีเรียที่อยู่ในช่องคลอดที่มันจะทำให้เกิดกรด พอเราไปทำลายแบคทีเรียกรดมันหายไปปั๊บก็กลายเป็นที่อยู่ของเชื้อราเชื้อรามันก็แตกกิ่งก้านสาขา ไปแกก็บอกอย่างนั้นก็ขอยา เหน็บที่ฆ่าเชื้อไปเชื้อราไปเลย นะก็ให้ไป เม็ดเดียวก็พอนะสเลน ตอนนี้คนไข้เนี่ยก็บอกว่าเออจริงๆอยากจะตรวจ ตรวจดูมะเร็งปากมดลูกด้วยนะครับผมก็บอกว่าแต่ก็ไม่มีงบนะก็ไม่มีงบ จริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแผลที่ปากมดลูกนำมาก่อน ที่จะเป็นมะเร็งเนี่ยหลายปีนะ บาง ห้าปีอ่ะบางทีมันเป็น chronic cervicitis เนี่ยปากมดลูกอักเสบนานกว่าจะเป็น มะเร็งแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับไอ้ตัว เอช พี วี ด้วยนะ ไวรัสจากจาก จาก ไอ้ตรงคอของอวัยวะเพศชายตรงนั้นนะมันเป็น ไวรัสตัว เอช พี วี ที่ทำที่เป็นสารก่อมะเร็ง นะครับ ตอนนี้พอเราตรวจภายในเราก็ speculum ก็คือถางดูปากมดลูกสะอาด อย่างเงี้ยเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเช็คก็ได้คือเราเช็คได้ แต่เราอาจจะเช็คเป็น เป็นสักสองปีครั้งได้นะแต่โดยปกติแล้วเกินสี่สิบปีเนี่ยเราก็ต้องเช็คไว้บ้าง นะ แต่วิธีเช็คที่ดีที่สุดก็ต้องใช้เป็นพวกที่เป็นแปรง แปรงแบบแปรงแปรงล้างขวด ขูดเอาภายในภายในภายในคอของตัว ของมดลูกออกมานะครับแล้วตัวผิวของมดลูกก็ใช้ไม้ธรรมดาไปป้ายดู นะ ก็เป็นตัวบอกได้ดี อย่างไรก็ตามเคสพวกนี้ส่วนใหญ่เราก็จะต้องดูอัลตราซาวด์ร่วมด้วยก็จะช่วยประกอบกัน เวลาเราไปตรวจภายในเนี่ยควรจะดูหมดทุกอย่าง เพื่อให้ได้ผลประโยชน์นะฮะแบบครบทุกอย่าง